สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกเด้อ เอฟซีเบิดทุกคน ตอนนี้สาว แพงก็ขับรถเข้ามาตีนหมู่บ้านแล้วเนาะพี่น้อง มาก็มาเห็นงัวเห็นควายเนาะ กำลังกินหญ้านี่แคมบ้านเฮานี่แหละเนาะ เพราะว่ายามแลงๆ ซุเพิ่นก็สิอวยหน้า เข้าเมือบ้านเมือซอง เข้าเมือคอกเมือลากพี่น้อง ทั้งงัวทั้งควาย โอ้ย จุ่มๆ กันอยู่ งัวควายกินหญ้าเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ อันนั้นคือสิแม่นควันเตา ควันเบิดมื้อเบิดเว็น โอ้ จุ่มทางนั้นก็หลายโตเติบ อันนั้นเป็นงัวพี่น้อง งัวแก่เกวียนตะกี้เนาะ งัวน่ะเขาให้แก่เกวียน แต่ว่าสาว แพงก็เกิดบ่ทันดอกช่วงแก่เกวียน เกิดมาเห็นแต่คิงมัน เห็นแต่ตีนมันเนาะพี่น้อง เป็นวง ผู้เฒ่าเขาว่าเกวียน เขาว่า สาว แพงทันแต่ครกสากมองเนาะ แนวตำข้าวพี่น้อง แล้วก็เกิดทันตอนเอาควายเฮ็ดนาเนาะ ตอนเอาควายเฮ็ดนา สาว แพงก็เลี้ยงหลายเด้อพี่น้อง ควายสาว แพงก็ 12 โต 13 โต คันเกินน่ะก็ตายเนาะ เลี้ยงได้แต่ 11 12 โต คัน 13 นี่ก็อยากอ่อนๆ แอดๆ ก็อยากตาย เอาแท้ๆ ก็ 11 โตพี่น้องเอ้ย เลี้ยงได้แต่ 11 โต อันนี้เขาเอิ้นอยู่ในคอมันเขาเอิ้นหมากกะลงพี่น้อง หมากกะลง หมากกะลง คนตะกี้นี่เอาแต่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่มาเจาะใส่ลูกมัน มันกะดัง เวลาเฮาหาควายหางัวเข้าคอกกะพังเอาเสียงกะลง พังเอาเสียงอันนี้แหละเนาะพี่น้อง เขาเอิ้นอีหยัง หมากกะแหล่งบ่ ลูกกะแหล่ง ลูกคิกบ่ หรืออีหยัง เออ หมากกะลงเนาะ อันนี้นะหมากกะลง อันนี้เขาเอิ้นเคาะ นี่เคาะไม้ไผ่พี่น้องเอ้ย อันนี้นะในคองัวนี่หมากกะแหล่ง อยู่ในคอควายตัวนี้เขาเอิ้นหมากกะลง นี่หมากกะลง ลูกคิก แต่ว่าตัวนี้เป็นไม้นี่พี่น้อง นี่ไม้ไผ่ เขาเอิ้นเคาะ เคาะหมากกะลง อันนี้คือสิแม่นควายอันนี้แหล้วเนาะ นี่เฮือนเพิ่นใกล้ๆ นี่ มันค่ำสิพอเข้าคอกเข้าหลักเลยก็ ฮู้จักคอกฮู้จักหลักเลยพี่น้องเอ้ย งัวควายนี่เป็นตาแพง คันว่าเฮ็ดนาก็ฮู้จักฮ่อง ฮู้จัก คันเฮาผัดมันก็ไปโลดเนาะ ตามฮ่อง ฮ่องไถนา อันนี้ก็ค่ำมาก็ฮู้จักคอกจักหลัก เป็นตาแพงคือหยังนี่ งัวควาย ควายนี่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย แต่คราวคุมื้อนี่นะ ปัจจุบันนี่นะ ควายบ่ได้เฮ็ดนา สบายแล้ว มีแต่คนน่ะทุกข์ ทุกข์หาเงินซื้อน้ำมัน ซื้อน้ำมันเติมโหลด อากาศมื้อนี้ก็มีลมพี่น้องเอ้ย มีลม แต่ว่าฮ้อน มีลมแต่หากฮ้อน ก็แปลว่าอากาศความเย็นนี่ลดลงเนาะ ความฮ้อนนี่เริ่มฮ้อนขึ้นมาเลย แต่ว่าลมนี่ยังลมอยู่พี่น้อง สาวแพงก็สิเมือก่อน น้องบอส น้องบาเฮ็ดหยังอยู่เด้ เมือเบิ่งก่อนเนาะ อีกแล้ว อีหล่าเขียนหยัง เขียนหยัง เขียนหยัง เออ เคยเฮ็ดผมงามแท้ ไผเฮ็ดให้ผมนะ
แม่
ฮะ
แม่
เว้าดีๆ
แม่
แม่ อีหล่าเฮ็ดเองบ่เป็นบ่ อาหารหนาขึ้นมาเด้อ
เป็นเยอะ
หันมาให้ป้าลุงเบิ่งดู งามบ่ เออ
เป็นเยอะ
เป็นบ่ อู้ หวีผมเองก็บ่เป็น
เป็นอะไร
เป็นบ่
อาเฮ็ดเบิ่ง
เขียนหยัง
เขียนอะไรเด้อ
เขียนหยังอะนะ
กัน
ฮะ
กัน
คนอีหยัง แต้มคน การ์ตูนได้น่ะนะ
มันบ่แม่นการ์ตูนนะ
ก็แม่นแหละ
มันบ่แม่นการ์ตูนนะ
การ์ตูนได้น่ะนะ
การ์ตูนหยัง ยา
<laughs>
คนเรียนก็ดีได้
สบายดีทุกคน ทุกคนครับ ทำอะไรกันอยู่ กินข้าวหรือยัง น้องบูมอาบน้ำเรียบร้อย น้องบัดเด้ อาบน้ำเรียบร้อย เปลี่ยนชุดแล้ว ยังแต่อีหล่า
เปลี่ยนเลยสบ
เปลี่ยน เมื่อเว้นนี่เราใส่ชุดลาย ป้าป้าอาบ ป้าป้าอาบให้แล้ว เปลี่ยนให้แล้ว เช็ดน้ำมูกให้เราแน่เด้อค่ะ
แต่เป็นยังจนเละเลย
สำเร็จแล้วล่ะนะ
นี่พี่เคยตุ้ย
โอ้ สำแหละเป็นเหรอคะ เคยเถาสำแหละปลาถาป้าเมา บอกป้าเมาตั้งแต่เว้นหักกะมาพี่น้องเอ้ย
คนเขา
จนมืด
ใช้นอหมอหน่อย
อัน
แน่ลืมเอาหมอมา
ให้ป้าเมาลา
สบายดี
บแล้วให้กิน
ลาบปลา
ลาบ
จากลาบแล้วอยู่
ไม่ใช่ลาบ
ปลา
ไสก็เดี๋ยวนี้
ลาบปลาจะลาบขน
ลาบเหนียวเขาเรียกว่าลาบ
นะ ลาบเหนียว
ลาบแล้วเว้ย
ลาบเหนียวเนาะสาวแพงหัวลาบแล้ว
ว่า ยังบ่เห็นนกจักตัวยังว่าแล้ว
เฮ้ยเจะเห็ดเป็นอยู่บ่เฮ้ย
ไม่เป็นก็ต้องลองเราอะอยากเลยล่ะ
เอาหนังออกบ่เอ่ย
อ๋อแล้วมันจะทำง่าย
เอาเห็นเขาผักใส่คือมีหนังนำ
โอ้ยเขาจะเห็นได้กระยาเขาเลยเนาะเขาก็ไปเห็น
สร้างเขาแล้ว นี่มันเหนียวนี่ หนังมันเหนียว
เขากับหูมันจะต่างกัน มันใกล้กันยุ่ม
ซื้อปลาของพี่น้อง เบิ่งหัวมันอย่าคือปลาหมักบ้าน แต่ว่าคนมาขายเพิ่นว่าปลาโจกซะบ่ โอ้ปลาโจกก็มี
เออหมอหน่อยเถอะ
โยปลาตลก
ผักกะเดาป่งเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อนเอามาผาก
เป็นกิน
ฮะ
เอาไปกิน
อาลีติเอื้อย กินทั้งบันได นี่พี่น้องเอ้ย เพื่อนเอามาผากแล้วผักกะเดาป่งเลยเด้อทางบ้านเฮา หอม ลวกกินกับลาบปลาพอดี เดือนหนึ่งเดือนสองแปลว่าต้นนี้มันดอ ขั้นต้นงั้นนะผู้เดือนสองเดือนสามมันจังเป็น อันนี้ฮะก็เดือนหนึ่งเป็นเลย ป้าเมาไปใส่มือนี่คือใส่สินวะ
ไปวัด
ไปวัด
ลงวัด
เออ
ไปวัดไปวา
ให้ป้าเมามาลาบปลาสุกินลาบเหนียวว่าซะบ่แม่นลาบแล้วได้ว่าซะ เคยถามว่าในไสคือบ่เห็นนกเห็นแล้วพอโต ยังสิมาว่าลาบแล้วว่าซะ อ้าว ข้อยก็เว้านำแม่พ่อคนโบราณพาเว้าตะกี้ลาบแล้วว่าซะ มันแล้วแหละเอิ้นลาบแล้ว
อันนี้ก็ใส่ต้มเลยเนาะในถ้วยเนาะ
ลาบเหนียวนะพี่น้องลาบเหนียว แต่ว่าสาวแพงสิบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง สิขึ้นไหว้พระก่อน ก็สิขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อ อีกอย่างหนึ่งก็มืดมืดเนาะ ผู้ตะเว็นตกแล้วเป็นที่เรียบร้อย เห็นแต่แสงแดงจึ่งขึ่งอยู่ แต่ว่าหน่วยตะเว็นน่ะบ่เห็นแล้ว ป้าถ่านสามสอบเอื้อย หาอาทิตย์เดียวคือสิเบิดแล้วอันนี้
อ้าย
ป้าโธ่
ใส่หลายมันเบิด
ถ่านสามสอบพี่น้องเอ้ย อาทิตย์กว่า โอ้ สาวจ่อยน่ะ สอบหนึ่งเราใส่เป็นเดือน
ครอบครัวน้อยคนกับครอบครัวหลายมันก็ต่าง
มาเลียมีดเลียเคียง โอ้ ล้างไม้ก็บ่
ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สาวแพงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน รอชมคลิปหน้า พบพ้อกันเด้อพี่น้อง พรุ่งนี้จ้า พบพ้อกันพรุ่งนี้ วันนี้ขอลาไปก่อน สบายดี สบายดี